ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Aun eat วันนี้นะขออนุญาตเปิดตัวแบบปกตินิดนึงนะเราเปิดตัวด้วยความวินาศสันตโลมาหลายครั้งแล้วนะคุณผู้ชมโอเคนะคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับ ID Love You นะฮะโอเควันนี้นะฮะคุณผู้ชมมีตัวละครเข้ามาใหม่นั่นก็คือแครอทนั่นเองแครอทสุดน่ารักนะฮะนี่คุณผู้ชมนะฮะต้องขอบอกก่อนนะว่าสำหรับใครนะที่คิดถึง Bounty Run นะฮะบอกไว้เลยนะว่าอันยังไม่ลืมนะฮะเพียงแค่ว่าคุณผู้ชมช่วงเนี้ยคืออัปเดตเกมอ่ะมันอัปเดตเหมือนอัปเดตพร้อมๆกันอะทั้ง Epic Treasure ทั้ง Bounty Run ทั้ง Beat อะไรอย่างเงี้ยมันอัปเดตพร้อมกันทีนี้อันก็เลยต้องเลือกเกมที่มันมีคนดูมากที่สุดก่อนอย่างนี้นะฮะก็คือ Epic Treasure นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมก็อย่าน้อยเนื้อต่ำใจนะฮะ Bounty Run ว่าไปก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเดี๋ยวก็เล่นเดี๋ยวก็กลับไปอยู่อะคุณผู้ชม โอเคกลับมาที่เรื่องของเรานะคุณผู้ชมวันนี้นะฮะอันจะใช้180เพชร80เพชรพูดผิด180ถังนะฮะในการสุ่มหาแครอทนั่นเองคุณผู้ชมตัวละครสุดน่ารักตัวนี้นะฮะเป็นสายอันนี้ด้วยนะสายหัวใจอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะแครอทแครอทแล้วคือ ID นี้นี่คือตัวละครน้อยมากตัวละครที่อันมีเนี่ยนี่นะคุณผู้ชมเป็นสาย support นะฮะเป็นหัวใจด้วยนะตัวนี้ก็อันคิดว่าน่าจะดีอยู่นะเนี่ยก็เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มเกราะให้กับเพื่อนนะฮะก็ดูดีเหมือนกันมาคุณผู้ชมภารกิจตามหาแครอทนะฮะ180ถังของอันจะต้องไม่สูญเปล่านะฮะโมเลียไม่ใช่โมเลียชื่อว่าอะไรนะ ก็อดเอเนลเจ้าต้อง นำทางข้าไปหาแครอทให้ได้นะเว้ยโอเคปะ โอเคนะฮะมาปื๊บไปแล้วคุณผู้ชม เอ้ย ได้เอเนลเฉย อยากได้แครอทอะ เอ้ยแต่ก็เอเนลก็เอเนลก็ดีเหมือนกันก็ไม่ได้แย่โอเคนะฮะมาคุณผู้ชมอีก17ครั้งโอ้โหมาแล้วโซโลนะแครอทมันต้องออกบ้างนะ17ครั้งเนี้ยแครอท18ครั้งนะแครอทต้องออกบ้างนะคุณผู้ชมโอเคมาดูกันว่าวันนี้อันสุ่มแค่สายหัวใจสายเดียวอันจะได้อะไรหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมอันบอกเลยนะว่าถังที่มีอยู่ตอนนี้นะฮะเป็นถังที่เขาแจก150ถังนะฮะอันก็เลยรู้สึกไม่ค่อยเสียดายมากก็เลยแบบมาสุ่มแบบชิลๆนะฮะแต่ความจริงก็อยากได้อยู่นะอยากได้แบบอะไรหลายๆอย่างเลยคุณผู้ชมเฮ้ยอุ้ยแครอทจะไม่โผล่เลยคุณผู้ชม เฮ้ยนี่30ถังแล้วนะเว้ย150ถัง แครอท เฮ้ยแครอทมันจะออกยากเกินไปแล้วนะ เอาละสิคุณผู้ชม <laughs> อีก4ถังไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยแครอทใจเย็นหมายถึงอันเนี่ยใจเย็นก่อนนะเผื่อ มันก็ไม่ออกอยู่ดีอะคุณผู้ชมทำไมมันไม่ออกวะ ไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานแป๊บนึงได้ไหม นั่งแบบอ๋อแผ่บุญส่วนกุศลให้อันเดียวนี้ มาดูหน้าแครอทก่อนนะเผื่อเราจะได้ตัวมันฮะแครอทเขาอยากได้ตัวเองจังเลยอะโผล่มาหน่อยได้ไหมคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นสัปดาห์ของแครอทนะอีเวนต์ใหม่ก็มีเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมก็ตามนั้นฮะใครที่ได้แล้วก็ยินดีด้วยนะฮะสำหรับอันก็คือยังไม่ได้ไงเฮ้ยกลับมาก่อนอีก13ครั้งคุณผู้ชมกดไปแล้ว แครอท ไม่โผล่มาทำไมไอตัวนี้โอ้โหเบบี้ไฟมาอีกแล้วเฮ้ยคุณผู้ชมอีก12ครั้งนะฮะ แครอทอยู่ไหน ไม่โผล่เลยบ้าไปแล้วคุณผู้ชมแครอทมันจะโผล่ให้เราไหมเนี่ย ฮะ จาก <laughs> ไม่โผล่เลยทำไมมาแต่หน้าซ้ำๆพวกเองเนี่ยมาบ่อยแล้วนะเอาจากใจเลยนะมาบ่อยแล้วนะพวกเธอเนี่ยพูดเริ่มไม่เป็นภาษาคนละอันนี้ คุณผู้ชมอีก9ครั้งนะฮะบ้าไปแล้วแครอทมึง เฮ้ยเอาจริงๆนะถึงแม้ว่าถังอ่ะเขาจะแจก150ถังแต่คือถ้าสุ่มไม่ได้นี่ก็ แอบเสียใจเหมือนกันนะเว้ย โอ้โหเฮ้ยแต่เราอาจจะแบบได้สุ่มมากกว่า180ถังเพราะว่ามันมีถังที่เวลาเราสุ่มแล้วมันให้เราอีกอ่ะโอเคนะฮะลองมาดูกดเข้าไปอีกคุณผู้ชม เฮ้ย ได้โซโลได้ของหายากซันจิก็มา แล้วแครอทกูล่ะฮัลโหลแครอทอยู่ไหนแครอท แครอทไม่โผล่คุณผู้ชม ไม่เห็นแม้โอ้โหและเอเนลมา2รอบนะ แครอทนี้ไม่เห็นเงาเลยคุณผู้ชมมันหายไปไหนจากสารระบบนี้ฮัลโหลแครอท มาแล้ววิสต้า บ้าไปแล้วคุณผู้ชมไม่เจอแครอทเลยนี่มันใช่หรือวะ หรือว่าช่วงนี้มันยังสุ่มไม่ได้ดิคุณผู้ชมมันต้องสุ่มได้แล้วเพราะแครอทมาแล้วมันต้องสุ่มได้ถ้ามันไม่โผล่มาเลยคุณผู้ชมไอ้เหี้ยโอ้โหคิซารุก็มาแล้วนะฮะ เฮ้ยแครอทมึงจะหายากกว่าตัวละครแรไม่ได้นะเว้ย จากใจคืออันจะบอกว่าตัวละครที่สุ่มอ่ะมันจะมี2สายที่แรนะคือสายสีม่วงกับสายสีทองตรงนี้นะอันนี้คือสายแรสายหายากแล้วเมื่อกี้อันสุ่มสายหายากได้ตั้งหลายครั้งแล้วอะแต่แครอทยังไม่ออกมาเลยคุณผู้ชมฮัลโหลเกม ฮัลโหลมึงอีก3ครั้งกดไป แครอท โอ้โหยังไม่มาอีกเหรอ เชี่ยนี่มันเกินไปแล้วคุณผู้ชม แครอท เฮ้ย ข้างบ้านน่าจะถามแบบเอ๊ะไอ้นี่มันหิวแครอทหรือว่าอยากกินไหมเดี๋ยวเจ๊ซื้อให้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะฮะหมายถึงแครอทกระต่ายแครอทเผามิ้งของฉันเนี่ย คุณผู้ชม180ถังไม่มีแครอทโผล่มาเลยเอ๊ะหรือว่ามันยังไม่ปล่อยให้สุ่มวะ เฮ้ยมันต้องปล่อยให้สุ่มแล้วคุณผู้ชมเพราะตัวละครมันมาแล้วนี่ถูกไหมมาเราได้ถังกี่ถังนะโอ้นี่นายคุณผู้ชมได้แครอทละพอดีแต่อันนี้มันไม่ได้จากการสุ่มอ่ะมันได้จากของแถมอ่ะของแถมที่เวลาเราสุ่มเยอะๆเราจะได้คุณผู้ชมไอ้บ้าเอ้ยความจริงอ่ะคุณผู้ชมอันก็ไม่คิดว่ามันจะเกลือหรอกนะแต่ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะเกลือเราก็ไม่เสียดายเพราะว่ามันเป็นถังที่เขาแจกอย่างเงี้ยแต่คือ ขนาดนี้เนี่ย ก็ ก็เสียดายเหมือนกันนะแม่งถ้าเป็นขนาดเนี้ยไอ้บ้าเอ้ยคุณผู้ชมบ้าไปแล้ว เราสามารถสุ่มได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมเพียงแค่เรานะฮะเอาเพชรนะฮะไปแลกนะฮะ5ถังนะมันมี5ถังให้แลกอยู่คุณผู้ชมนี่ตรงนี้นะฮะ1,900อันนี้เป็น ID รองนะฮะเรื่องเพชรนี่ไม่ต้องสนใจนะใช้เยอะๆเลยนะก็ไม่เป็นไรนะมาครั้งสุดท้ายแล้วนะแครอทออกเลยเถอะขอร้องล่ะ หายากจริง เชี่ยหายากมากมากโอ้โหแล้วทาปังก้ารอโผล่มา 2-3 รอบแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเฮ้ยได้อีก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 โอ้ยงั้นก็200ถังแล้วสิคุณผู้ชมโอเคนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มแครอท200ถังนะฮะมาแล้วคุณผู้ชมรอบสุดท้ายต้องโผล่แล้วนะ เชี่ย เกินไปแล้วคุณผู้ชมใครก็ได้เอาเกลือมากรอกปากกูทีสิแบบกรอกให้เป็นอีนี่เป็นไตตายไปเลยนะคุณผู้ชมโคตรเกินเฮ้ยมีใครไปเหมือนอันไหมสุ่ม200ถังอะไม่ได้แครอทเลยอะ มีปะวะไม่น่ามีมั้ยเขาก็น่าจะโชคดีกัน หน่อย หน่อยเถอะเกินไปอะอัน <laughs> ถ้ามันจะไม่มีดวงก็ไม่มีดวงขนาดนี้เลยเหรอเอาจริงๆนี่ summon แครอทออกมาเองเลย เอากระเป๋าเต็มเหรอกระเป๋าไม่เป็นใจอีกคุณผู้ชม น้ำตาจะแตกใส่กระเป๋าเกินด้วยซ้ำในตอนนี้โอ้ my god แล้วคือทาฟังก้ารอกับอันเนี้ยมัลโก้มันโก้เนี่ยมีเยอะมากนะโอ้โหคุณผู้ชม แครอท มึงหายากเกินไปอ่ะมันเกินไป นะเข้าใจไหมมึงออกยากเกินไป เดี๋ยวไปหาแครอทก่อน แครอทแกออกยากเกินไปแกรู้ตัวไหมแกไม่ใช่สายแลแกเป็นสายธรรมดาที่ฉันอยากได้เฉยๆทำไมมันออกยากออกเย็นฮัลโหลสำหรับคุณผู้ชมนะที่คิดจะสุ่มแครอทนะฮะก็ ID คุณผู้ชมน่าจะสุ่มง่ายกว่าของอันแหละอันเชื่อนะของอันน่าจะเป็นของที่ยากที่สุดแล้วนะฮะเกินไปอ่ะ200ถังอ่ะไม่เงยคุณ วันนี้เหมือนมาบ่นให้ฟังนะแต่ก็ โอ้ยฉันจะเป็นลมตายคุณผู้ชมอันแนะนำให้คุณผู้ชมไปดูคลิปสุ่มทุกคลิปของอันเลยนะไปดูสุ่มเลยนะฮะบอกเลยนะคุณผู้ชมน้อยครั้งที่อันจะสุ่มได้แบบดีๆนะฮะครั้งนี้ไม่จัดว่าดีนะอันบอกเลยถ้าสมมติถังที่ได้150ถังอ่ะมันไม่ใช่ถังที่เขาแจกอ่ะเป็นถังที่อันหาเองอย่างเงี้ยปัจจุบันนี้อันร้องไห้แล้วแหละแม่งสุ่ม200ถังไม่ได้แครอทเลยนะโชคดีมันก็ยังได้เอเนลตัวอื่นบ้างอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็ดีอยู่อ้าวก็ไม่แย่อ่ะก็ไม่แย่ นั่นแหละโอเคนะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามจนถึงตอนสุดท้ายนะฮะบ๊ายบายจ้าเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีจ้า